สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นเวลาเช้าที่สดใสและสวยงามมากค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ฝนหยุดตกใหม่ๆค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ แวะมาไหว้พระนะคะ ณสถานที่แห่งหนึ่ง ตอนที่ขี่รถเข้ามาก็ดันลืมว่าชื่อวัดอะไรนะคะ ก็เลยไม่ทราบนะคะ แต่จริงๆเส้นทางเนี้ยก็เป็นเส้นทางทางผ่านนะคะ เวลากลับบ้านนะคะ ไปบ้านนั่นเองนะคะ และอยากจะบอกว่าวัดนี้นะคะ วิวสวยมากนะคะ เพราะว่าจะเป็นวัดที่อยู่สูงขึ้นไปเหมือนก่อสร้างเป็นบนเป็นเป็นบนลักษณะแบบเป็นเขาอะค่ะ เป็นเนินเขาแล้วเราก็ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปเนินเขาเรื่อยๆนะคะ ก็ไม่ก็ไม่สูงมากนะคะ ส่วนที่นี่นะคะก็มีองค์พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะคะ ที่หันออกไปทางวิวภูเขานะคะ ที่เมื่อตะกี้ที่นั่งเล่นน้องหมาอยู่นะคะ สวยงามมากค่ะ แล้วก็อากาศสดชื่นมาก เพราะว่ามันเป็นเวลาช่วงเช้านะคะ นอกจากจะได้วิวที่สวยงามแล้วนะคะ ก็ยังได้ทำบุญนะคะ ให้เรานั้นนะคะได้มีจิตใจที่สงบมากขึ้นนะคะ แล้วก็ได้ทุกๆอย่างนะคะสำหรับทริปสายมูนี้นะคะ ทั้งธรรมชาติแล้วก็ความสงบนะคะที่อยู่ในจิตใจด้วยค่ะ บรรยากาศรอบๆวัดนะคะ บอกเลยว่าสวยงามนะคะ แล้วก็โอบกอดไปด้วยภูเขานะคะ แล้วก็ธรรมชาตินะคะ นี่คือลักษณะนะคะของวิวรอบๆนะคะ บริเวณวัดแห่งนี้ หมอกช่วงเช้านะคะ สวยงามมากนะคะ วันนี้โชคดีที่ฟ้าเปิดนะคะ เลยได้เห็นหมอกค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็คือทางขึ้นนะคะเข้ามาวัดนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้สูงมากนะคะ ไปต่อกันเลยค่ะ อีกวัดหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัดปังกะสีนะคะ เป็นวัดที่น่าจะมาเป็นครั้งที่ไม่แน่สามหรือสี่นี่แหละนะคะ คือจะมาไหว้แม่ย่านะคะ ก็จะเป็นองค์พญานาคสีทองนะคะ อยู่ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาไหว้องค์พระพุทธรูปก่อนนะคะ คืออยู่ด้านบนสวยงามมากค่ะ ฝนตกนะคะ ฝนตกแบบเยอะมาก เดี๋ยวไหว้พระก่อนนะคะ นี่คือแม่ย่านะคะ ซึ่งลักษณะนะคะ เป็นองค์สีเหลืองนะคะ ทองเหลืองอร่ามสวยงามมากๆนะคะ สง่างามมากๆค่ะ และขอเชิญนะคะ ผู้มีจิตศรัทธานะคะ และลูกหลานสายพญานาคนะคะ มาไหว้แม่ย่าได้ที่ณแห่งนี้นะคะ วัดปังกะสีจังหวัดกาญจนบุรีค่ะส่วนอีกฝั่งนะคะ ก็เป็นท่านท้าวเวสสุวรรณค่ะ สวยงามเช่นเดียวกันนะคะ ด้านบนนะคะก็สามารถเดินขึ้นได้นะคะ ก็คือเพราะว่าจริงๆแล้วนะคะ ฝั่งของแม่ย่าและท่านท้าวเวสสุวรรณเนี่ยก็จะเป็นภูเขาสองลูกนะคะ สามารถนะคะเดินขึ้นบันไดนะคะไปได้ โดยเส้นทางนะคะก็ไม่ไกลแล้วก็ไม่เหนื่อยมากนะคะ มีบันไดนะคะเดินขึ้นไปนะคะ แต่ว่าถ้ามาช่วงหน้าฝนก็ระมัดระวังค่ะ เพราะว่าบันไดอาจจะลื่นได้ค่ะและพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ